พอมาด้านที่สามนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือ 研究现状分析 แค่นี้นะ เอ่อ ก็คือการที่เราเนี่ยค่ะ กำลังจะวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของวิจัย โดยส่วนใหญ่ตรงนี้นะ จะแบ่งเป็นสอง สอง part part แรกก็คือการที่รวบรวม ผลงานวิจัย ภายใน ประเทศจีน คืออะไรก็คือคนที่ คือคนจีนที่เขา ทำวิจัยเกี่ยวกับคำอวยพรภาษาจีนนะคะ มีอะไรบ้าง หรือคนจีนที่ทำวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของคำอวยพรไทยจีนมีไหมอะไรประมาณนี้ เราก็จะไปรวบรวมมา พออีกอันนึงก็คือการรวบรวม ผลงานวิจัยเนาะ หรือบทความก็ได้นะ เมื่อกี้เราลืมเขียนตรงนี้เนาะ หรือบทความก็ได้ค่ะ ของต่าง ประเทศ เออ ก็คือไม่จำกัดและก็คือเป็นทั่วโลกเลยอะค่ะ อันเนี้ย อ่ะ โอเคเนาะ อันนี้คือการแบ่ง ตรงนี้คือการที่เราดูสถานการณ์ของการวิเคราะห์ว่า เออ ไอ้คำอวยพรเนี่ย สถานการณ์ในประเทศจีนแล้วก็ทั่วโลกเนี่ย เขามีการวิจัยบ้างไหม มีการกล่าวถึงมากน้อยเพียงใดนั่นเอง ความหมายเนาะ คราวนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> อันแรกเลยเนาะ คือ เนี่ยค่ะ สถานการณ์คำอวยพรในภาษาจีนเนาะ อันนี้จะเป็นในประเทศนะ อันแรกเห็นป่ะเราบอกเลยว่าเราขอแบ่งเป็นเหลี่ยงเก้อฟางเมี่ยน เราขอแบ่งเป็นสองอัน ตอนแรกเราก็เกริ่น มันจะเกริ่นเยอะหน่อยเนาะ แบบเออภาษามันยังไงยังไงอะไรประมาณเนี้ย หรือเราไม่ต้องเกริ่นก็ได้นะ เราจะแบบปึ้งมาตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่เราเกริ่นมาหน่อยนึงเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างในประเทศเนี่ยค่ะ ก็จะมีของคนจีนคนเนี้ยเนาะที่เขาได้มีการเขียนคำอวยพรของภาษาจีนไว้เนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี้ย เราก็ดึงมา หรืออย่างของคนเนี้ยเขาก็ยังมีการให้ความหมายของคำว่าจู้ฝูหยู่คืออะไร เราก็ดึงของเขามา หรือคนเนี้ยจู้ฝูหยู่เต๋อห้าหยู่ อันนี้คือหัวข้อของเขาเนาะ เนี่ยเราก็ดึงข้อมูลของเขามาเลยค่ะว่าอะไรที่มันน่าสนใจ เราไม่ใช่ว่าเอามาทั้งหมดขนาดนั้นนะ เราก็เลือกเฉพาะที่สำคัญมาค่ะว่าเออมีอะไรบ้างที่สามารถเอามันมา เชื่อมโยงกับของเรา เออ เราต้องเลือกไอ้ keyword ที่มันมาเชื่อมโยงกับเราเนอะปะเนี่ย อย่างเนี้ยเราก็จะพยายามจะเอาไป อ้างอิงในวิทยานิพนธ์ของเราว่า เออเนี่ย มันมีการใช้คำว่าจู้คำว่าหยวนกับคำว่าจู้ฝูคำว่าจู้หยวนตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะ มันใช้ยังไงต่างกันยังไง อย่างของภาษาไทยอย่างเงี้ย ขอให้แต่ของจีนมีตั้งสี่อันอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เราเราดึง keyword ของเขามาเลยเพื่อที่เราจะเอาไปอ้างอิงของเรา อ่าคราวนี้เนาะอันนี้ก็คือของเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็นในประเทศจีนทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็คัดมาอย่างอันนี้เริ่มเป็นในเรื่องของเหวินฮว่าและเพราะว่าของเราเองเราพูดไว้แล้วตั้งแต่ต้นเนาะว่าจุดประสงค์ของเรามีการอธิบายถึงวัฒนธรรมด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไงในการใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเอาเรื่องของวัฒนธรรมเข้ามาอ้างอิงนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปเจออันนี้มาก็คือคำอวยพรที่ใช้อวยพรผ่านตัว WeChat ในมือถือปัจจุบันเนี้ยค่ะว่าเออมันมีคำอวยพรอะไรที่มันแปลกใหม่ไหมอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ดึงมาเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นในประเทศจีนทั้งหมดเลยตรงนี้ยิ่งเยอะจะยิ่งดีนะเพราะว่าอะไรเพราะมันจะยิ่งทำให้วิทยานิพนธ์ของเราอะค่ะมีน้ำหนักมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยก็จะพยายามหามาอ้างให้มันได้เยอะที่สุดอะไรประมาณเนี้ยพอคราวนี้ในส่วนของที่สองเห็นไหมมันจะใช้คำว่าตุ้ยไหว้แล้วตุ้ยไหว้เต๋อจู้ฝูหยู่เซียนจ้วงตรงนี้คืออะไรก็คือการที่รวบรวมวิจัยต่างประเทศอะค่ะเนาะเนี่ยอย่างคนแรกเลยก็คือหวางอาหลีเนี่ยค่ะเขาก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกันนะโดยเปรียบเทียบในเรื่องของคำอวยพรเนาะแล้วก็คำอวยพรเนาะแล้วก็คำปลอบโยนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการเอามาเปรียบเทียบระหว่างภาษาจีนกับ ไอ จี อาราปอหยี่ก็คือภาษาอาหรับิกนั่นเองเนาะว่ามันมีความแตกต่างยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดึงของเขามาอ้างได้ว่าเนี่ยหวางอาหลีนะเปรียบเทียบอะไรบ้างเนี่ยเขาแบ่งเป็นห้าด้านดังนี้เลยเนี่ยที่เขาเปรียบเทียบให้ดูเนาะอย่างเงี้ยเราก็เอามาอ้างได้ดึง keyword ของเขามาค่ะว่าเขาเขียนไปในทรงไหนเนี่ยเห็นไหมอย่างเขาเนี่ยก็มีการโยงไปในเรื่องของวัฒนธรรมศาสนาด้วยเนาะแล้วก็ปกติแล้วใช้ยังไงอะไรประมาณนี้หรือของคนเนี้ยค่ะก็มีการให้เห็นความแตกต่างคำอวยพรระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นต่างชาติแล้วหรือของคนไทยคนนี้เนาะหลี่ซิ่วหลิงตรงเนี้ยค่ะอันนี้เป็นการอ้างอิงของเขาได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเนี่ยเราก็ดูของเขาเป็นคน guideline นั่นแหละเนาะก็คือการเปรียบเทียบคำอวยพรไทยจีนนะคะเขาเปรียบเทียบยังไงบ้างเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของความคิดวัฒนธรรมแล้วก็คุณค่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือค่านิยมอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีการพูดถึงเนาะหรือคนนี้ก็จะเป็นการที่เปรียบเทียบคำอวยพรแต่ว่าเป็นฮุนหลี่นะเป็นการเปรียบเทียบคำอวยพรระหว่างจีนอังกฤษแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงานอะคำอวยพรที่ใช้ในการแต่งงานอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเจาะไปเลย เนี่ยค่ะ หรือโดดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้ก็จะเริ่มเป็นในเรื่องของการที่วิจัยคำและ คำอวยพรเนาะว่ามีการเรียนการสอนคำอวยพรยังไง หรืออันนี้จะเป็นวัฒนธรรม ของการใช้เนาะว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะ หลังสุดสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มมาขมวดปมอ่ะ เห็นบ้านเราก็ไล่ไล่ไล่มาเนี่ย เห็นไหมตอนสุดท้ายปุ๊บเรามาขมวดปมตรงนี้แล้วว่าจงเจียอีช่างเหยียนจิวปีเจ๋อฟาเชียนก็คือตั้งแต่อ่านวิจัยของภายนอกแล้วก็ภายในประเทศจีนเนี่ยนะ ก็ค้นพบว่าอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็บอกเลยว่าเออมีการเปรียบเทียบหลายๆภาษาเกิดขึ้นมาเลยนะเนาะแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของการเปรียบเทียบคำอวยพรไทยจีนเนี่ยมันยังไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่เนาะจะสังเกตว่ามีแค่หลี่ซิ่วหลิงคนเดียวอะค่ะตอนนี้นะเราก็เลยสนสนใจเรื่องนี้ว่าเออคนทำยังน้อยอยู่อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้ขึ้นมา เนาะแล้วก็ เราสรุปอันสุดท้ายด้วยนะว่าที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยอยากให้คนไทยเนี่ยใช้คำอวยพรถูกต้อง ไอ้ตรงนี้แหละคือ keyword เลยที่พอ พอกรรมการนะคะเขาอ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะ กรรมการเลยบอกว่าให้เราเปลี่ยนหัวข้อดีไหม คือด้วยความที่เราบอกว่าเนี่ยอยากให้คนไทยอะเนาะใช้คำอวยพรที่ถูกต้อง แล้วก็แบบเอาไปสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ด้วยอย่างเงี้ย คราวนี้กรรมการเขาก็เสนอมาว่า เธอแบบไม่ต้องมามัวเปรียบเทียบคำอวยพรไทยจีนไหม แต่ว่าให้เธอไปเจาะลึกไปเลยว่าคนไทย ที่เรียนภาษาจีนเนี่ยใช้คำอวยพรยังไง แล้วเขาใช้ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเปลี่ยนหัวข้อเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยเราเราเอามาให้พวกเราดูได้ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยก็คือเป็น guideline ให้พวกเราดูว่าเนี่ยเวลาเราทำตัวคายถี่ป้าวก้าวเนี่ยค่ะ ก็คือการที่เราเอาไปให้กรรมการเขาดูแบบนี้แหละ แล้วเขาก็จะมองภาพรวมของเราออกว่าเราควรไปในทิศทางไหน อย่างอันเนี้ยกรรมการเขาก็เลยเสนอว่าเธอทำหัวข้อที่ว่า เอ่อ เตี้ยวฉาเนาะ ก็คือในการตรวจสอบคนไทยที่เรียนภาษาจีนใช้คำอวยพรยังไงน่าจะเหมาะกว่าอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเขาก็จะมองภาพรวมตรงนี้ของเราออกนะคะ อันนี้ก็คือการที่เรา guideline เขาดูก่อน อย่างที่บอกค่ะว่าตัวคายถี่ป้าวก้าวมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเลยเนาะ เพราะว่าเราแค่ทำเขาเรียกอะไรเหมือน draft อะ เป็นตัว draft ให้กรรมการดูเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้